realme P3 Ultra ปล่อยทีเซอร์ครั้งแรกเป็นสมาร์ทโฟนที่ครบเครื่องทั้งด้านประสิทธิภาพกล้องและดีไซน์ โดยส่วนภาพทีเซอร์นะเปิดเผยว่า P3 Ultra เนี่ยมีจุดเด่นทั้ง 3 ด้านเลย ประกอบด้วยการออกแบบและการถ่ายภาพและประสิทธิภาพครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยทางแบรนด์เนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลสเปคและเทคนิคใดๆในตอนนี้ ซึ่งผลทดสอบ Geekbench ล่าสุดได้เผยให้เห็นนะคะว่า realme P3 Ultra เนี่ยจะมาพร้อมกับชิป Dimensity 8350 มีแรมให้ 12 จิกและระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน15 และก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะมีตัวเลือกนะครับความจำเนี่ยคือแรม 12 บวกกับรอมเนี่ย256 จิกแต่เมื่อเรานำมาเทียบกับรุ่นปัจจุบันอย่าง realme P3 Pro รุ่นท็อปสุดนะครับก็คือให้แรมมา 12 รอม 256 จิกโดยราคาเนี่ยอยู่ที่ 26,999 รูปีในอินเดียนะ ดังนั้นนะครับจึงเป็นไปได้นะว่า P3 Ultra เนี่ยจะมีราคาที่สูงกว่า แต่ก็น่าจะไม่ถึง 30,000 รูปี ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 11,600 บาท ซึ่งก็ใกล้เคียงกับคู่แข่งอย่าง Poco X7 Pro ที่ใช้ Dimensity 8400 และวางจำหน่ายในราคา 27,999 รูปีในอินเดีย ส่วนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเนี่ยคาดว่า realme P3 Ultra น่าจะเปิดตัวในช่วงปลายเดือนนี้ และยังมีข่าวลือนะครับว่า realme P3 5G เนี่ยที่ใช้ชิป Snapdragon 6 Gen 4 ก็น่าจะเปิดตัวพร้อมกันอีกด้วยครับ อันนี้ก็ได้นำข่าวมาจากช่องดอยแซนเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณครับ